ยินดีต้อนรับน้องๆเข้าสู่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมสาขาการท่องเที่ยวและอุตสาหกรรมบริการค่ะ น้องๆคิดว่าสาขาการท่องเที่ยวและอุตสาหกรรมบริการ เรียนแค่เฉพาะในห้องเรียน ฟัง อ่าน จด เขียน อย่างนั้นเหรอคะ ไม่ใช่ค่ะ สาขาการท่องเที่ยวและอุตสาหกรรมของเรา นอกจากจะเรียนในห้องเรียนแล้วนะคะ เราก็ยังจะเรียนรู้ในนอกสถานที่ห้องเรียน ที่เรียกว่าภาคสนามภาคใต้นั่นเองค่ะ พูดแค่นี้อาจจะไม่เห็นภาพกันใช่ไหมล่ะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่าการเรียนนอกสถานที่ ที่เรียกว่าภาคสนามภาคใต้นั้นเป็นยังไงค่ะ ไปรับชมกันเลยค่ะ
น้องๆ จะได้เห็นการทำงานเป็นมัคคุเทศก์ตั้งแต่การเปิดโปรแกรมทัวร์ การดูเส้นทาง การให้ข้อมูลลูกทัวร์ การดูแลลูกทัวร์ การเล่นกิจกรรมบนรถบัส การบอกเวลาให้กับลูกทัวร์ และอื่นๆ อีกมากมายเลยค่ะ และนอกจากนี้นะคะน้องๆ ก็จะได้ทำงานเป็นทีมในรูปแบบของมัคคุเทศก์แบ่งหน้าที่การทำ ได้แก้ปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นในสถานการณ์จริงอีกด้วย หลังจากที่เราได้เรียนรู้การเป็นมัคคุเทศก์แล้ว เราก็ยังจะได้ไปศึกษาดูงานที่โรงแรมเบสท์เวสเทิร์น ป่าตองภูเก็ต ได้เรียนรู้การปูเตียงต่างๆ สาขาของเราไม่หยุดแต่เพียงเท่านี้ เรายังจะได้เรียนรู้การท่องเที่ยวทางทะเล ไม่ว่าจะเป็นการใส่หน้ากากดำน้ำ การรู้ที่มาในแต่ละที่ การดำน้ำดูปะการัง รวมไปถึงการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ และประวัติศาสตร์อีกด้วยค่ะ
การเรียนรู้นอกสถานที่ที่เรียกว่าภาคสนามภาคใต้ น้องๆนะคะก็จะได้รับประสบการณ์โดยตรงจากภาคสนามภาคใต้ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับด้านการโรงแรม ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเป็นมัคคุเทศก์ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการทำงานเป็นทีม ทั้งหมดนี้นะคะ น้องๆก็จะได้สัมผัสประสบการณ์โดยตรง ตั้งแต่ปีหนึ่งเลยค่ะ น้องๆที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ก็อยากจะฝากสาขาการท่องเที่ยวและอุตสาหกรรมบริการไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย